แล้ว unlock กันนะคะ add value นะคะ
ครับ
แล้วก็ใส่แบบนะคะ เติมเข้าไปแล้วกดโอเค ไปค่ะ คราวนี้เราก็จะเดินทางไป ไชน่าทาวน์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อน เพราะมื้อเช้านี้เรายังไม่ได้กินอะไรเลย ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ จะถึงไชน่าทาวน์ก็น่าจะเที่ยงพอดี วันนี้เป็นเที่ยงวันเสาร์นะคะ ไปดูกันว่าศูนย์อาหาร Maxwell ที่ไชน่าทาวน์จะคนเยอะแค่ไหนนะ ตามไปดู วันนี้นะคะเราก็ใช้บริการเจ้ารถไฟฟ้าใต้ดินเหมือนเดิมนะคะ ก็เราก็จะขึ้นจากลาเวนเดอร์ ไปที่ป้ายที่เขียนว่า อี ดับเบิลยู สิบห้า นะคะ เราก็ใช้รถสายสีเขียวเหมือนเดิมนะคะไปเลยรถมาแล้ว
อืมมันคนเยอะจังเลยอะ
เดินหาทางออกก่อนนะคะว่าจะไป Maxwell Food Center ไปทางไหน
คือถ้ามารถใต้ดินออก Exit A นะ ก็เดินเลาะตามตึก
แล้ว Maxwell Food Center ข้ามถนนไปเลยนะคะ
ไปไหนอะ
เออซื้อข้าวมันไก่เฮงเฮง
พอจะให้กินก็บอกกินไปแล้วไง
เราก็ซื้อข้าวมันไก่เทียนเทียนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นไก่ครึ่งตัว สิบห้า ดอลข้าวเปล่า อีกร้านหนึ่งชื่อร้านเฮงเฮงนะคะ เราซื้อมา battle กันเลย ไก่กับข้าวนี้นะหกดอลนะ แล้วก็ผักสี่ดอล เดี๋ยวเราจะมาชิมสองร้านนี้พร้อมๆกันนะคะว่ารสชาติเป็นไง มาแล้วตื่นเต้นอยากกิน เดี๋ยวขอกินข้าวมันไก่เฮงเฮงก่อน ข้าวมันไก่เฮงเฮง มันไก่เฮงๆจะเป็นแบบขาวๆหน่อย น้ำซอสเขาก็จะแบบไม่ข้นมาก ส่วนของเทียนเทียนน้ำซอสที่เขาราดไก่มาจะข้นมากเลย อันนี้ของเทียนเทียนนะคะ อืม เข้มข้น เพราะว่าไก่อะมันเข้มข้นแล้วก็ เนื้อนุ่มกว่าด้วย แต่ความไก่มันจะเย็นๆทั้งสองร้านเลยนะ มันจะไม่แบบเสิร์ฟมาร้ ร้อนเหมือนบ้านเรา ให้เลือกร้านในร้านหนึ่ง ในสองร้านก็จะเลือกร้านเทียนเทียนเหมือนกันอย่างที่เขาว่า ร้านเทียนเทียนอร่อยกว่านะคะ น้ำจิ้มร้านเทียนเทียนข้นกว่า เรามาถึงที่นี่นะคะ เป็นวันเสาร์แล้วก็เที่ยงตรงพอดีก็คือคนเต็มทุกที่นั่งเลย ร้านก็เปิดเยอะอยู่นะ แล้วร้านเทียนเทียนก็คนต่อแถวแบบยาวมาก น่าจะประมาณกี่คิวอะป๊าป๊า
ยี่สิบ
ยี่สิบคิว
แต่ว่ารอแค่ประมาณ ก็ประมาณสิบห้านาทีได้
แต่รอไม่นานเนาะเออสิบสิบห้านาที ไม่นานมาก งั้นเดี๋ยวขอตัวทานให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจุดหมายต่อไปเราจะไปไหนเราค่อยมาคิดกันอีกทีนะคะ วัดพระเขี้ยวแก้วนะคะ อยู่ตรงข้ามกับศูนย์อาหาร Maxwell food center เลยนี่ ก็ทานอาหารเสร็จก็เลยแวะไปถ่ายรูปที่วัด พระเขี้ยวแก้วแป๊บหนึ่งนะคะ เราไปเดินดูรอบๆ ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินไป ซื้ออาหารกลับไปกินที่โรงแรมนะคะ เดินจากวัดพระเขี้ยวแก้วไปประมาณสองร้อยเมตรนะคะ เดี๋ยวจะไป ร้านที่ชื่อว่าไหลฟานฮอกเกอร์นะคะ ไปซื้อข้าวไก่อบแล้วบะหมี่ให้อายากินด้วยนะคะ ที่โรงแรม เพราะว่าเมื่อกี้นางไม่ยอมกินนางบอกอิ่มแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศไชน่าทาวน์ อย่าบ่นว่าร้อนแล้วนะคะ วันนี้สิงคโปร์แดดออกแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อวานยังไม่ร้อน มีเมฆเยอะก็เลยอากาศเย็น Walking Street ขายแบบของที่ระลึก เดี๋ยวเราแวะดูแป๊บหนึ่งแล้วกันเผื่อมีของเล่นให้เด็กๆจะได้ไม่งอแง ที่อันละสามเหรียญ ของรางเครื่องรางของขลัง
อ๋อไม่เป็นไรนี่
มันมีสร้อยเหรอ เดี๋ยวแวะดูของก่อนนะคะ
ได้สร้อยมาแล้วหนึ่งอันนะครับ
ไปดูร้านมิชลินหนึ่งดาวกัน คนเยอะไหมนะ เสียวมากค่ะว่าคนจะเยอะ เพราะเป็นวันเสาร์เนาะ เตรียมใจไว้นิดนึง ถึงแล้วนะคะ ว่ามีไก่ให้เด็กนะ ข้าวอะไรสักอย่างหนึ่งของกินเล่น บะหมี่ไก่ รสชาติเหมือนไก่อบซีอิ๊วดำอะไรประมาณนี้อืมอืม นุ่ม แล้วก็อีกจานเป็น บะหมี่ซี่โครงซี่โครงก็คือดีนะ มีกระดูกอ่อนให้ด้วย กรุบกรุบชอบข้าวหมูกรอบสุดเลยค่ะ ยกให้เป็นอันดับหนึ่ง ถ้ามากินข้าวร้านนี้ก็จะสั่งข้าวหมูกรอบอีก หมดนี่ก็สามสิบเหรียญไม่รู้ถูกหรือเปล่า ถ้าเป็นราคาสตรีทฟู้ดอาจจะอยู่ที่ประมาณนี้ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไป Singapore Flyer นะคะ เราเดินทางจากโรงแรม Lavender Hotel นะคะ นั่งรถไฟสายสีเขียวไปหนึ่งป้าย แล้วก็ไปต่อสายสีน้ำเงินอีกหนึ่งป้าย ลงที่ Promenade ไปออก Exit A นะคะ เกือบหนึ่งทุ่มแล้วเนี่ย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดู Singapore Flyer ในบรรยากาศที่หัวค่ำแล้วนะคะ มาถึงด้านหน้าแล้วนะคะ ต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้ก่อน ก็เราไม่ได้จองตั๋วมาก็จะต้องมาต่อแถวนะ ก็มีคนรออยู่ประมาณนึงนะคะ เดี๋ยวลองไปดูค่าตั๋วกัน
โอเค thank you.
บัตรผู้ใหญ่สองนะคะ แล้วก็บัตรเด็กหนึ่ง บัตรเด็กจะราคา ยี่สิบเอ็ด เหรียญ ส่วนบัตรผู้ใหญ่จะราคา สามสิบสาม เหรียญนะคะ เรามาซื้อหน้างานเลย
Blue and red ใช่ไหมคะ โอ้ในนี้ไม่ร้อนแล้ว นี่ตัวอะไรดูสิ
นี่ตัวอะไรแล้วเนี่ย มาจำได้เปล่า
Robot Red Robot ใช่ไหม
ชื่อ บูบอกแล้วชื่ออะไร
ชื่อ อิคุระ
นี่นี่เอ้ย
ใช่ ชื่อ Singapore Flyer
ใช่ใช่
ไปแล้ว เดินระวังนะ ไปริมประตูเลย เย้ เราขึ้นมาในแคปซูลแล้ว ว้าว
ว้า ว
เดี๋ยวไอยาจะขึ้นไปสูงๆเลยไหม ขึ้นไปสูงๆเลยไหมคะ นั่งตรงนี้เหรอ อยากนั่งตรงนี้เหรอ ว้าว หมุนขึ้นไปสูงเลย นายาเดินรอบวงกลมเลยใช่ไหม ว้าววงกลม ระวังล้มระวังล้ม ตรงนี้มีไฟสีอะไรบ้าง มีไฟสีอะไรบ้างอะ ไว้ สวยมาก มุมนี้ก็สวยนะป๊าป๊า บอกว่าจะบอกเพื่อนๆว่า Singapore Flyer นะคะ เป็นชิงช้าติดอันดับ สาม อันดับของโลกเลยนะคะบนแคปซูลเนี่ยนะคะ ก็สามารถจุคนได้ถึง ยี่สิบแปด คนเลย ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเลขมงคลนะคะ เขาก็เลยใช้ตัวเลข ยี่สิบแปด เนี้ย เป็นเลขนำแบบ lucky number เลย ก็มี ยี่สิบแปด แคปซูลด้วย เราก็สามารถดูวิวเพลินๆนี้ได้บน Singapore Flyer นะคะ หนึ่งรอบก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีเลย อ๋อ ก็จะเห็นวิวมุมสูงทั้งหมดเลยนะคะ ของสิงคโปร์ได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ตั้งแต่วิวแบบมารีนาเบย์ หรือว่าไอตัวสิงคโปร์พ่นน้ำ หรือว่า เอ่อ วิวเมืองวิวตึกใดๆนะคะ เห็นได้รอบเลยค่ะ
And now, let's celebrate as we reach the highest point of Singapore Flyer,
คือกลไกของมันน่ะ
one hundred sixty-five meters above sea level.
จะหมุนแบบหมุนให้เราไม่รู้สึกกระเทือนเลยในแคปซูลน่ะ เขาไม่รู้เขาออกแบบยังไงนะคะ แล้วก็ในแคปซูลก็อากาศเย็นมาก แอร์สบาย สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูฝั่ง ฝั่งนี้บ้างนะคะ ติ้ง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  ฝั่งนี้จะเป็นวิวตึก ตึกเยอะๆ มีตึกขนมชั้น เฮ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ นั่นน่ะ ไม่รู้อะไร เหมือนเต่าทอง อันไหนบ้านอายาอยู่ตรงไหนคะ บ้านอายาอยู่ตรงไหนคะเนี่ย รู้ไหมตึกไหน ตึกไหนก็ไม่รู้อ่ะ ใช่ไหม สูงๆใช่ไหม ตึกเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ว่างอะไรอยู่ตรงนี้
หรอ
ก็เลยคือว่า
หาเจอเหรอคะ มันหาไม่เจอเลยอ่ะ อยู่ตรงไหนแม่หาไม่เจอเลยอ่ะ
เราจะหาเจอ
หาเจอเหรอ เปิดไฟอยู่ไหม แล้วเราก็เดินมาถึงที่สะพานเทอริกไล นะคะนี่ ข้างหลังเราก็จะเป็นตึก เรือนี่เลยมารีนาบี แล้วก็โอ้ยนี่ก็เป็นวิวแบบข้างหลังสวยมาก มี art museum ด้านหลังด้วย ไฟกลางคืนสวยมากเลย โอ้ของจริงสวยมาก ค่ะ แล้วก็เราก็เดินถ่ายรูปเล่นไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือสามทุ่มแล้ว เดี๋ยวเป็นสามทุ่มที่สิงคโปร์นะคะ แต่ว่าเด็กก็ คือเริ่มจะง่วงนอนแล้ว เพราะว่าเป็นสองทุ่มเมืองไทยนะคะ เราก็ต้องพาเด็กกลับโรงแรมก่อนนะคะ แล้วก็คืนนี้ก็คงจะไม่มีถ่ายอะไรแล้ว ก็เจอกัน พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนก็ตามมาดูกันต่อนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปไหนดี แผนเราก็จะเปลี่ยนทุกวันเลยค่ะ บ๊ายบาย